ไอ้ฉันนั้นมีแค่มือ แต่เขานั้นมีอำนาจ ยิ่งคิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายต้องกลายเป็นยอม และฉันต้องกลายเป็นทาส จะร้ายหรือดีก็โยนมาได้ตามแต่ใจ ยังคงต้องโดนรังแก ต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆ ของคนที่ยิ่งใหญ่ ยังคงเจ็บตัวประจำ ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แคร์คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ก็รู้ว่าใครเป็นใคร ก็รู้ฉันคงไม่กล้า ไม่หวังให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร แค่ขอให้มองดีๆ ชีวิตของคนมีค่า อย่างน้อยทุกคนยังคงต้องพึ่งพากันไป มีใครอยากโดนรังแก มีใครอยากเจอนิสัยแย่ๆ ของคนที่ยิ่งใหญ่ มีใครอยากเจ็บประจำ มีใครอยากถูกบังคับซ้ำๆ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แคร์คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ตัวประจำ ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แคร์คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ระวังตัวให้ดี สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ